สวัสดีค่ะทุกท่านคะวันนี้ก็มาพบกับ Monly เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกท่านนะคะ มาทานบลูเบอรี่กันนะคะ วันนี้นะคะ เราได้บลูเบอรี่มานะคะ แล้วก็แอดมินก็ลองชิมไปแล้วค่ะ 2-3 ลูกนะคะ อร่อยมากนะคะ แต่ก่อนไปรับฟังรับชมนะคะ ก็อย่าลืมนะคะกดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ และสำหรับผู้ชมนะคะ ท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามด้านล่างนะคะ แล้วก็เลือกสั่นกระดิ่งแรงๆนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาทานกันเลยดีกว่านะคะ ซึ่งแอดมินนะคะชอบมากเลยนะคะบลูเบอรี่อ่ะชอบมากแล้วลูกแบบใหญ่ๆเต็งๆแบบนี้เลยแอดมินอ่ะชอบจิ้มเกลือนิดนึงนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยลูกก็จะออกแบบเปรี้ยวๆเนาะเปรี้ยวนำนะคะ เปรี้ยวหวาน นี่ลูกใหญ่มากเลยค่ะ ตอนที่อยู่อิตาลีนะคะ คือ ไปเก็บที่ภูเขานะคะ แบบว่าทานแบบว่าเก็บได้ทานได้นะคะ แต่ห้ามนำกลับมาบ้านนะคะ เพราะว่าเมืองที่แอดมินอยู่นะคะ ค่อนข้างจะอนุรักษ์ธรรมชาตินะคะ การเข้าในภูเขาในป่านะคะ บางทีก็ต้องเสีย ค่าใช้จ่ายนะคะ เพื่อ เป็นการที่ทำให้แบบว่าป่านะคะ ก็คือเหมือนอนุรักษ์ป่าไว้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลงทีเดียวหลายๆลูกนะคะ จี๊ดสะใจมากเลยค่ะ ต้องจิ้มเกลือนิดหนึ่งนิดหนึ่งค่ะ ได้ฟิน เพลินเลยค่ะ ถ้ากินทานเยอะนะคะ ปากก็จะเป็นแบบว่าสีม่วง เหมือนอันนี้เลยอะรสชาติเหมือนแบบ อะไรนะ ลูกหว้าบ้านเรา ลูกใหญ่ๆโตๆเลยค่ะ ลิ้นแอดมินก็ใกล้จะเป็นสีเหลืองแล้ว เราเลือกลูกใหญ่ๆดีกว่าเรากินลูกใหญ่ เกลือหน่อยๆนะคะ แต่บางท่านก็ชอบเอาเป็นแบบว่า ไปปั่นรวมอย่างเงี้ย ปั่นรวมกับสตรอเบอรี่บ้างอะไรบาร์เบอรี่บ้างนะคะ แล้วก็ทานกับโยเกิร์ตนะคะ ก็ทานดีเหมือนกันนะคะแอดมินก็ชอบ ลูกนี้หวานไม่อมเปรี้ยวนะคะ จ้ะ จัดแบบเยอะๆใหญ่ๆเลยนะคะ ค่ะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านนะคะที่รับชมนะคะ คลิปแอดมินจนจบนะคะ เป็นกำลังใจให้แอดมินนะคะ รับชมในทุกๆคลิปนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ